เมฆฝนเต็มเลยครับท่านผู้ชม เมฆฟ้า ฟึ้ม ที่บางระกำแห้งแล้งมานาน ฝนฟ้าไม่ตก ชุดนี้ถ้าตกลงมาอีก ซ้ำตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนก็ตกเยอะ ถ้าวันนี้ซ้ำมา ซ้ำเมื่อคืนก็ น่าจะ ได้น้ำเข้านา ไม่ต้องดึงน้ำไปหลายวันสำหรับชาวไร่ชาวนา เอาตกกันสักทีแห้งแล้งกันมาจะหมดฤดูฝนแล้ว โอ้โหปล่อยให้แล้งมาเสียตั้งนานชาวไร่ ชาวนานี่ลำบาก ชุดนี้ถ้าตกซ้ำมาเมื่อคืนเยอะวันนี้ซ้ำอีกที ให้ซ้ำอีกสักทีจะได้ ชุ่ม ท้องไร่ท้องนากันสักทีอดแห้งแล้งมานาน